เนื่องจากตัวต้นทุนขายเนี่ยที่มันสูงกว่ารายได้ ผลกระทบของต้นทุนขาย หลักๆเลยก็คือตัวสินค้า เพราะฉะนั้นกลับไปด้านบนค่ะเมื่อกี้เราข้ามมาทำไมถึงข้ามคืออยากจะไม่เห็นว่ามันเชื่อมโยงกับสินค้ายังไงทำไมถึงรู้ว่าสินค้าผิด
ครับ
นะคะ ก็จะมาที่สินค้าอีกตัวหนึ่งอะความเชื่อมโยงของสินค้าทำไมมันถึงมีโอกาสผิดคะอาจารย์มานพ
สินค้าที่มีโอกาสผิด
ค่ะ ตัวสินค้าขอเท้าความนะคะ มันมีผลต่อตัวต้นทุนขาย ที่ทำให้ต้นทุนขายมันอาจจะเพิ่มหรือมันอาจจะลดได้
อืม สินค้าปลายงวด ถ้ามันต่ำผมก็ไม่รู้หรอกว่าในโจทย์ข้อนี้มันต่ำหรือเปล่า แต่ถ้ามันต่ำเนี่ย มันทำให้
ต้นทุนสูง
ต้นทุนสูง
อ่าซึ่งข้อตามข้อเท็จจริงสินค้าปลายงวดที่โชว์อยู่ อาจจะแสดงมูลค่าผิดเพี้ยนไปทำให้ต้นทุนขายมันสูง มันเลยเกิดขาดทุนขั้นต้นก็เป็นไปได้
ก็เลยกำไรต่ำ
อ่าต้นทุนมันเลยสูง มันเลยเกิดกำไรขั้นเออขาดทุนขั้นต้นนะคะกำไรก็ต่ำอ่าแต่ในทางกลับกันค่ะ
ขาดทุนขั้นต้นอืม
ถ้าเกิดสินค้าปลายงวดค่ะมันสูง
ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนก็จะต่ำกำไรก็จะสูง อันนี้มันก็คือทฤษฎีของตัวสินค้าและก็ต้นทุนนะคะ ที่มันมีความสัมพันธ์กัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อต้นทุนตัวนี้มันสูงทำไมถึงรู้ว่าสูงก็เกินกว่ายอดขายอะนะคะเกินกว่ายอดขาย
อืม
เพราะนั้นเมื่อเกินกว่ายอดขายแน่นอนละค่ะมีผลกระทบต่อตัวสินค้าแน่นอน
อาจจะ พออาจารย์เจี๊ยบเห็นตรงนี้ต้นทุนสูงใช่ไหมครับ
ที่
มันก็มาเข้าสู่ตรงนี้เลยไงครับว่าถ้าต้นทุนสูงเนี่ยก็เลยเดาว่ามันก็น่าจะเกิดจากตรงนี้แหละ
ตัวสินค้าที่มันต่ำ
ที่มันไปปรับให้สินค้าต่ำดังนั้นไอ้สินค้าที่เราเห็นอยู่ที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ห้าล้านบาท
ไอ้ห้าล้านบาทมันจริงๆมันอาจจะประมาณเก้าล้านสิบล้านก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เลยโชว์ห้าล้านโชว์ต่ำไงครับก็เลยเกิดขาดทุนขั้นต้นก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ